ผู้หญิงที่ฉลาดคือผู้หญิงที่รู้จักควบคุมอารมณ์ตัวเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกโกรธโมโหหรือไม่พอใจอะไรก็ตามนะคะ ให้คุณควบคุมอารมณ์ตัวเอง เพราะเมื่อไหร่ที่คุณควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้นะ คุณจะคิดจะพูดแล้วก็จะทำอะไรที่ขาดสติ การที่ขาดสติมันจะทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ แน่นอนอยู่แล้วว่าคนที่ไม่มีสติ เวลาคิดเวลาพูดหรือเวลาทำออกมาอะไรก็ตามเนี่ย มันจะทำให้เป็นคนที่ ทำอะไรโดยที่ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ไหนก็ตามนะ ไม่ว่าคุณจะโกรธ หรือว่าจะไม่พอใจจะโมโหอะไรก็ตาม ทุกครั้งเลยนะคะ จำไว้นะว่าให้คุณตั้งสติให้ดี ถามว่าตั้งสติได้ยังไง โดยการหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ค่อยๆผ่อนลมหายใจออกมาช้าๆ หรือจะเรียกอีกอย่างว่าเป็นการทำวิธี สี่แปดแปด อย่างที่อาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีสอนแต่ไว้นะคะ ว่าให้ทำ สี่แปดแปด ก็คือการหายใจเข้า สี่ วินาที ให้นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็หยุด หยุดหายใจ แปด วินาที กลั้นไว้ก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็ค่อยๆผ่อนลมหายใจอีก แปด วินาที การทำ สี่แปดแปด อ่ะ หรือว่า เรียกว่าการทำสมาธิ การตั้งสติเนี่ย มันจะทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย มันจะทำให้คุณควบคุมอารมณ์ตัวเอง ก่อนที่คุณจะคิดจะพูด หรือว่าจะทำอะไรออกมาก็ตาม
ผู้หญิงฉลาดมักจะใช้เหตุผลอยู่เหนืออารมณ์ แต่ผู้หญิงที่ไม่ฉลาด มักจะใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลเสมอ คุณเลือกได้ว่าคุณอยากเป็นผู้หญิงแบบไหน